สวัสดีครับ ขอนำเสนอโปรแกรมการจัดการการฝึกอบรม ในรูปแบบ สาม step ชุดที่ สาม ครับ การจัดการการฝึกอบรมนั้นมุ่งเน้นให้ผู้เรียน สามารถที่จะ สร้างการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หรือนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือสร้างผลลัพธ์บางอย่าง หรือนำไปใช้ในสถานการณ์ของตัวเองได้จริง รูปแบบการเรียนรู้ใน สาม step นี้ออกแบบให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็น Self Learning ในเนื้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตัวเองจะเรียนใน Classroom งั้นหากเชื่อมโยงเนื้อหา ก่อนเรียน Classroom หรือ Virtual Classroom ด้วยการเรียนด้วยวิดีโอออนไลน์เป็น Self Learning ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะหยิบบางอย่าง หรือ ตกผลึกบางอย่าง หรือได้เชื่อมโยงสิ่งที่ตัวเองพอรู้และมาปรับพื้นฐานเล็กน้อยครับ ก็จะพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนที่เป็น Classroom หรือ Virtual Classroom ได้ดีขึ้น เกิดความมั่นใจหรือบางท่านอาจจะมีประเด็นข้อสงสัย สามารถที่จะนำกลับเข้าไปตั้งเป็นประเด็นใน Classroom หรือ Virtual Classroom ได้เลย ก็จะทำให้บรรยากาศของการเรียนรู้แบบ Virtual Classroom หรือ In-house Classroom นี้เกิดเป็นกิจกรรมที่ตรงประเด็นของผู้เรียนมากขึ้นครับ ดังนั้นการเรียนผ่านวิดีโอออนไลน์ก็จะเชื่อมโยงไปที่ตัว In-house Classroom หรือ Virtual Classroom หลังจากนั้นผู้เรียนก็จะมี Commitment ของตัวเองครับ เป็นการบ้านที่จะต้องนำกลับไป practice ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ตัวเองตั้งประเด็นขึ้นมา หรือได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากในคลาส หรือได้ assignment จากผู้บริหารมา หรือเป็นสิ่งที่วิทยากร มอบหมายให้ไปดำเนินการขึ้นอยู่กับหลักสูตรครับ ในจุดนี้นะครับเป็นไปได้ว่าการเรียนรู้ในกลุ่มใหญ่ ผู้เรียนบางคนอาจจะไม่ สามารถที่จะถามคำถามได้อย่างสะดวกมากนัก มีประเด็นบางอย่างครับที่ติดอยู่ พอนำไปปฏิบัติแล้วก็เกิดข้อสงสัยอยากจะเจาะลึกในเรื่องนั้น การเรียนรู้แบบนี้ก็จะเพิ่มเติมอีก session หนึ่งขึ้นมาครับ เป็นเรื่องของ one on one coaching ครับ งั้น one on one coaching นี้ก็เพื่อจะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะ สร้างการเรียนรู้นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ด้วย การพบกับโค้ช หนึ่งต่อหนึ่งก็คือ face to face ครับ งั้นการถามโดยการใช้ประเด็นของตัวเอง และก็คุยกับโค้ชเป็นการส่วนตัวเป็น personal ก็จะสามารถทำให้โค้ชเจาะลึกในประเด็นที่ผู้เรียนติดอยู่ได้ ซึ่งจำนวนของผู้ที่จะมาเป็น one on one อาจจะไม่เท่ากับจำนวนของผู้เรียนทั้งหมด เพราะบางคนก็อาจจะติด บางคนก็อาจจะไม่ติด อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของโควต้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโปรแกรมการฝึกอบรมแบบนี้มีโควต้าให้กับสำหรับบางท่าน ก็จะทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเขาได้เติมเต็มบางอย่างของสิ่งที่เขาจะนำไปปฏิบัติ ก็จะทำให้เขาสร้างความมั่นใจเพิ่มขึ้น หรือสร้างผลลัพธ์ที่ตัวเองตั้งใจให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาได้จริงครับ การเรียนรู้แบบสาม step ในชุดที่สามนี้ก็จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ตัวเอง ปฏิบัติในคลาส และก็เจาะลึกกับโค้ชเป็นส่วนตัวได้ครับ